ตอนนี้เรามี Discord แล้วนะ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย
เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Tanjiro กันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะสคริปต์ในวันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกม Anime Final Strike กันอีกแล้วนะ เออ เย่ก็นั่นแหละนะต่อเนื่องกันกับเจ้านารุโตะเลยเนาะก็จะเป็นเจ้า Tanjiro นั่นเองนะเออโดยสำหรับ stat ของเจ้า Tanjiro ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในเกมก็ชื่อว่าโคมาโดะนะแล้วก็วงเล็บเป็นซันเนาะเป็นตัวละครดาบ mystic นะเรื่อง buff เนี่ยจำชื่อไม่ได้นะฮะเออแล้วก็เป็นหนึ่งตัวละครน่าจะเป็นตัวละครแรกในเกมนี้นะที่มีสองธาตุเนาะคือธาตุน้ำและธาตุไฟในตัวเดียวกันเลยนะเออแล้วก็เป็นตัวละครตีกายภาพเนาะเป็นตัวตี ground ก็คือวางปุ๊บยังไม่ตีแอร์แล้วก็ตอนนี้เลเวลตันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะ stat เป็น Triple S Double S แล้วก็ Triple S นั่นเองนะเออก็เดี๋ยวเรื่องของ passive ค่อยไปดูในเกมเอาละกันเนาะแล้วก็อ่าเรื่องของโมเดล โมเดลเจ้า Tanjiro ก็จะเป็นประมาณนี้นะ บอกจากใจนะร่าง shiny โคตรเท่อะคือมันจะเป็นอีกชุดหนึ่งเนาะแล้วก็มีหน้ากากนะ แล้วก็สะพายเป็นไอ้กล่องของเนซึโกะด้วยอะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะมันเท่มากๆเลยนะ แต่กูสุ่มไปแสนเพชรแล้วแม่งยังไม่ออกเลยนะ คือดวงแม่งกระปงหลงมากเลยนะเออก็เดี๋ยวดูร่างต้นไปก่อนแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องของ Tanjiro นะเออแล้วก็เรื่องของ cosmetic ก็จะเป็นประมาณนี้นะตัวละครเราก็จะมีดาบแล้วก็ยืน act ประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ออร่าไฟเหมือนเจ้า Tanjiro เลยนั่นเองเนาะ โดยวิธีการหาเจ้า Tanjiro นะ ก็เป็นตัวละครในตู้ทั่วไปเลยเนาะ เป็นตัวละครระดับ epic นะ นี่โคมาดะโคมาโดะเนี่ยโอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่ร่าง shiny ออกยากมากๆเลยนะ เออ แล้วก็ของ EVO นะ คือ patch ก่อนหน้านี้เนี่ยมันสามารถ craft ได้เนาะ มันจะอยู่แถวๆเนี้ยเป็น craft ได้นะ แต่ว่าอัปเดต ศูนย์จุดห้า มามันเอาออกไปแล้วนะ ก็คือเราต้องไปลงด่าน Legend Stage ของดาบพิฆาตนะ เออ อ่ะ Demon Winter เนาะ ด่านหนึ่งเนี่ยก็จะได้เป็นไอ้ต้งอาต่างหูมาโอกาส drop สามเปอร์เซ็นต์ก็จะทำการ EVO ขึ้นไปร่าง Legend เนาะ แล้วก็ด่านสองเนี่ยก็จะเป็นอ่ามาร์คนะ ซึ่งมาร์คเนี่ยจะ EVO ขึ้นเป็นร่าง Mythic นั่นเองนะ ก็คือ Tanjiro อ่ะ EVO ได้สองขั้นนั่นเองนะ เหมือนกับเจ้านารูโตะนั่นเองเนาะ เออ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะ ว่าเจ้า Tanjiro เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เออ มันจะเบียวมันจะเท่ไหมนะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะ ว่าสำหรับเจ้า Tanjiro เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งค่าวางของพี่แกนะค่อนข้างถูกเลยนะ อยู่ที่ สี่ร้อย นะ ก็เดี๋ยววางกันเลย โอ้แต่วงเล็กมากเลยอะต้องวางประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะปึ๊บก็สำหรับ damage ต้นของเจ้า Tanjiro นะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะ แล้วก็ระยะเนี่ย แปดจุดแปด นะ ระยะค่อนข้างที่จะเล็กมากๆเลยนะ แล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้า วินะ มีค่า cri สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้เดี๋ยวก่อน มันเกี่ยวกับ trait ไหม trait เป็น Onslaught โอเค trait ไม่เกี่ยวนะ โห อันนี้ขนาดได้บวกระยะนะเนี่ย เออ นั่นแหละนะ วางขั้นแรกเนี่ยน่าจะตีเป็นแบบซิงเกิลเนาะ อืม จากการคาดเดาน่าจะตีแบบซิงเกิลเนาะ แล้วก็ตีพื้นเดียวไม่ตีแอร์นะ แล้วก็ passive เนาะ อันแรกนะเป็น Bleed Four นะ ทุกๆสี่ ทุกๆการโจมตีสี่ครั้งเนี่ย Tanjiro นะจะเข้าโหมดโฟกัสนะ เป็นเวลา หก วิ จะได้รับระยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ลบ cooldown อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาไม่ได้ทำการโจมตีนะ และไอไอเอฟเฟกต์นี้ก็จะถูก reset นั่นเองนะ เออ ต่อไปก็เป็น Critical Flame เนาะ Tanjiro เนี่ยจะได้รับโอกาส cri ด้วยพลังอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ทำ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ น่าจะเป็น damage เวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม ตามที่เข้าใจนะ แล้วก็เป็น Hinokami Kagura Final Flame นะ Critical Strike Mark เนี่ยจะทำการ mark ใส่มอนนะ ด้วย Sun Flame นะ เป็นเวลา ห้า วิ ถ้า mark นี้เนี่ย อ่า อ่า ถ้ามอนตายในขณะที่ติด mark นี้เนี่ยจะทำการระเบิด ทำ damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น damage เวทนะ ก็คือเหมือนแปะ nuke นั่นเองนะ ระเบิดใส่มอนเนาะ อ่ะ เหมือนเมื่อกี้เราจะเห็นเอฟเฟกต์โจมตีเป็นเหมือนไฟป่ะ เพราะตอนแรกตีเป็นน้ำ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ไอ้ Critical Flame ป่ะ นี่ไงเห็นไหมติดไฟไหม้อยู่ ไม่ใช่นี่หว่า อืม มันดูไม่ชัดแฮะ ไออะไร มันมี mark mark อะไรสักอย่างหนึ่งอะ อืม มันดูไม่ชัดแฮะ ทุกการโจมตีสิ consecutive attack อันนี้ไม่แน่ใจมันแปลว่าอะไรวะ การโจมตีสี่ครั้งมั้ง จะเข้าโหมด เนี่ยมี cri มี cri อยู่ แต่มันก็มีโอกาส cri สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับเจ้า Tanjiro นะ เออ ก็ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวดูท่าแรกก่อน ก็เป็นการพุ่งเข้าไปฟันเนาะ ใช้แบบปราณวารี อันนี้ไงมีไฟเห็นปะ น่าจะเป็นหนึ่งใน passive แหละ อืม อืม ก็เป็นประมาณนี้ ก็เป็นการใช้ปราณวารีอยู่ก่อนนะสำหรับท่าแรกนะ อืม ก็พุ่งเข้าไปโจมตีเนาะ ทำ damage เป็นซิงเกิลนะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย อ่ะ ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Waterfall Basin นะ ใช้เงินอัพ สี่พัน damage ก็จะเป็น ห้าพันเจ็ดร้อย นะ ระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด cooldown สี่จุดสี่ วิ ค่า cri สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ขั้นนี้ตีเป็นแบบ circle แล้วนะ เออ ยังไม่ตีแอร์เนาะ ไหนดูสิ เป็นการกระโดดเนาะ แล้วก็ใช้เป็นท่า waterfall นะ อืม ปราณอะไรสักอย่างหนึ่งนะ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันเนาะ เคยดูแหละ แต่จำชื่อท่ามันไม่ได้สักท่าหนึ่งเลยนะ สำหรับเรื่องของดาบพิฆาตเนาะ อืม ปุ๊บ อืม ก็เป็นการแบบ ปราณวารีแหละ แต่กระบวนท่าอะไรดีกว่า เออ ประมาณเนี้ย กระโดดแล้วก็สับเป็นน้ำตกใส่มอนนะ เออ ปุ๊บ ปุ่ม แต่ passive เนี่ยแหละ เสียดายมันไม่มี passive คู่กับเนซึโกะเนาะ เพราะว่าเกมนี้มันไม่มีเนซึโกะนะ อืม Critical Strike Mark แต่ยังไม่เห็นนะ Mark อ่ะ เออ มันมีระเบิดแหละ มันมีเอฟเฟกต์ระเบิดนั่นแหละ อืม ถ้า Mark ถ้า Mark ติดก็เอฟเฟกต์ระเบิดใส่มอน damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น โอเค ท่าแรกก็ท่านี้นะ ต้องเรียกว่าท่านี้ ท่านี้ก็เป็นการกระโดดใส่มอนเนาะ กระโดดน้ำตก ปุ่ม waterfall อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เออ ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันเนาะ อ่ะขั้นต่อไปเนี่ยใช้ท่าว่า scoring flash นะ ใช้เงินอัพ สี่พัน damage ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบ เนาะ แล้วก็ระยะนี่เนี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะ cooldown สี่จุดหนึ่ง วิ อัตราคี สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ตีเป็น circle เหมือนเดิมยังไม่ตีแอร์ อ่ะ ก็เหมือนเป็นการใช้ฮิโนคามิคังุระแล้วปะ อืม เอ้า ไอระบบสิงนี่นะ ปุ๊บ วิ่งไปแล้วก็ฟัน เป็น เป็นวง วงไฟอ่ะ ปุ้ง วิท่านี้เท่ว่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ้ง ติด dot ไหม ไม่ติด dot นะ เออ ข้อเสียคือมันไม่ติด dot นะ เป็นเอฟเฟกต์ไปเฉยๆปุ้ง ประมาณนี้ พุ่งก็ไปสับมอนนะ ปุ๊บ ปุ้ง เสียดายนะที่ไม่มีเอฟเฟกต์ dot นะสำหรับเรื่องของ Tanjiro เนาะ อนาคตอาจจะมีนะ อาจจะอาจจะมีการ buff เนาะเนี่ยข้อเสียของเกมนี้คือมันต้องรอมอนตายหมดนะ มันถึงจะ skip wave ให้ อืมอันนี้คือข้อเสีย เหมือนจะปรับมารอบนึงแล้วแต่มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูท่านี้อีกรอบนึง ฮิโนคามิ วิ่งไปแล้วก็สับดาบประมาณนี้ แต่ข้อเสียคือมันไม่มีเสียงเนาะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย อ่ะขั้นต่อไปเนาะใช้ท่านี่ไง อันนี้แหละคือคางูระ dance ของจริงนะ เออ Dance of the Blasting Sun นะ ใช้เงินอัพหกพัน damage ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนาะ แล้วก็ระยะ ยี่สิบแปดจุดสาม นะ cooldown หกจุดห้า วิ แล้วก็ค่าคีใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ตีไป circle เหมือนเดิม แล้วก็ยังไม่ตีแอร์นะสำหรับเจ้า Tanjiro นะ อ่ะคางูระ dance เนาะขั้นนี้ คางูระ dance ปุ้ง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  โอเค อันนี้ multi-hit ชัดเจนนะ ดูจากแอนิเมชันละ ปุ้ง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  อุ้ยเชี่ยแรงนะ มันแรงอยู่นะ ปุ้ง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  โอ้โห โคตรเท่เลย Tanjiro เอ้ย เอ้ามึงเป็นสิ่งนามิแก ไหน ปุ้ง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  ท่าก็สวย damage ก็แรง ปุ้ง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 โอ้โห ฮิโนคามิคางูระ dance นี่มันเท่จริงๆ ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันนะ โอ้ย damage ค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะ โดย damage อัพตันเนาะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ นะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกจุดสอง นะ แล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ ห้า วินะ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า damage ระยะ cooldown มันไม่ตายตัวเนาะ เพราะว่ามันมีเรื่องของ passive อยู่นะ เออ ค่าคีเนี่ยเอาเรื่องนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เออ อัพตันเนี่ยตีแบบ circle นะ แต่ข้อเสียคือมันไม่ตีแอร์นะ เออ แล้วก็มี passive เป็น Breathe Four Critical Flame แล้วก็ Hinokami Final Flame นั่นเองนะ เออ ก็เดี๋ยวลอง buff โอริฮิเมะนะ damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพั พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห damage แม่งเอาเรื่องมากเลยอะเกือบ สามหมื่นอะอันนี้แบบ buff ไม่ค่อยดีมากมายอะไรเท่าไหร่ด้วยนะเออแล้วก็ยังไม่รวมกับ passive ของตัวพี่แกเองด้วยนะเออ เอาเรื่องอะ คือโหดอะโหดแต่ว่าข้อเสียคือมันไม่ตีแอร์นั่นแหละนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Tanjiro นะเออแล้วก็ใช่มันไม่มี dot ด้วยนะก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการดูเจ้า Tanjiro นะก็นั่นแหละนะเป็นอีกหนึ่งตัวละครในอัปเดตนี้นะที่ทำออกมาได้ค่อนข้างเท่มากๆนะแล้วก็ damage แม่งอภิมหาศาลด้วยนะคือแค่สองอัปเดต damage ก็ล่อไปเกือบครึ่งแสนแล้วนะเออก็คือไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะ balance ยังไงเหมือนกันนะเออแต่ว่าข้อเสียของเจ้า Tanjiro เลยคือวางต้นเนี่ยมันตีเป็นซิงเกิลแล้วก็วงมันโคตรเล็กเลยนะแต่ข้อดีก็คือมันเป็นตัวต้นเกมได้แล้วก็ damage ค่อนข้างแรงแต่ข้อเสียก็ตามมาก็คือมันไม่มี dot นะแล้วมันก็อ่าเขาเรียกว่ามันไม่ตีแอร์ด้วยนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวมาคาดหวังกันดีกว่านะว่าคลิปหน้าจะเป็นโอบิโตะหรือเปล่านะแต่คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไปแล้ว bye
พื้นที่ยังว่าง เปิดรับสปอนเซอร์และโฆษณาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Robux หรือว่าอะไรก็ตาม สปอนมาเถอะนะ เออ จะได้หาตังค์มาจ่ายค่าไฟนะ แต่ว่าพวกเว็บพนัน หรือว่าพวก YouTube Netflix ราคาถูกกูไม่เอา แค่นี้แหละ